ผู้ชมครับมื้อนี้ผมจะมาเห็ดเขาเรียกว่าน้ำปลาหวานนะครับผมน้ำปลาหวานสักคำหนึ่งก่อน
ให้ผมก่อนนะผมคำหนึ่งก่อน อือหือ
อืม
เปรี้ยว
ไอ้ค่ะข่อยเอาจุ่มอันนี้เจ้ากินเลย
กัดนิ้ว
เต็มกุ้ง
โอ้หยดเต็มพื้นแล้วเนี่ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์ครับพี่น้องครับวันนี้ก็เอามาคั่วอีกแล้วนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเปิดคลิปแบบนี้มันธรรมดาไป เปิดคลิปไหมหรือ ต้องแบบเอาหมอเคาะหัวเจ้าของ
สวัสดีครับ ตั้งสี่บ่ บ่ได้มันบ่ได้คือมื้อนี้นะครับน้องๆกับผู้ชมครับมื้อนี้ผมจะมาเห็ดเขาเรียกว่าน้ำปลาหวานนะครับผมน้ำปลาหวานเพราะว่า
อืม
เขาเห็นบักม่วงครับพี่น้องคือบักม่วงอยู่สวนอยู่หน้าเขาเนี่ยบักม่วงมันมาหลาย
อืม
นะครับบักม่วงหลายแล้วก็ที่นี่ก็เลยอยากเฮ็ดบักม่วงน้ำปลาหวานกินกันนะครับมื้อนี้เขาก็เป็นเวลาโอ้เดือกเติบแล้วนะครับผม
อืม
เดือกเติบแล้วกับน้องมารับครับอยากเฮ็ดแนวกินนะครับมาทุกคนก่อนที่เขาจะไปเฮ็ดบักม่วงนะครับผมมาดูวัตถุดิบเขาเลยนะครับว่ามีอย่างไรมื้อนี้พี่ยักษ์ซื้อมากกับมีน้ำตาลปี๊บนะครับผมกุ้งฝอยน้อยนะครับผม ปลากรอบกุ้งฝอยน้อยสีขาวแล้วก็กุ้งฝอยแห้งนะครับผม แล้วก็บักม่วงแล้วก็น้ำตาลปี๊บก่อนที่เขาจะเฮ็ดนะครับพริกผงนี่เขาต้องเคี่ยวน้ำตาลก่อนพี่น้อง เอาน้ำตาลนี่นะครับไปเคี่ยวนะฮะใส่ประมาณครึ่งถุงนะครับ
อืมโอ้
เขาเฮ็ดไว้กินเลยเขาเฮ็ดไว้กินหลายๆมื้อ นะครับนี่ปั๊บนะครับ แล้วเอาเนี่ยไปตั้งไฟอ่อนๆนะครับเปิดน้ำใส่ก่อน นี่โอเคไป มา เขาสิมาทำการเคี่ยวน้ำตาลนะฮะเคี่ยวน้ำตาลให้มันได้ทีเป็นน้ำปลาหวานแล้วเขาก็จะเติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะไปเฮ็ดน้ำปลาหวานแล้วก็ไปกินกันเมืองหวานที่สมเขียวจิ๊บจัดไปเลยนะครับพี่น้องไปนี่ครับพี่น้องน้ำปลาหวานกับน้ำปลาอันนี้ขึ้นละลายน้ำตาลนะครับผมแล้วก็เติมน้ำปลาเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นข้นๆแบบนี้นะครับผมมาเข้ามาปรุงกันเลยนะครับใส่เข้าไปเลยนี่หอมหอมหัวแดงนะครับผมกับพริก ใส่เข้าไปเลย แซ่บนะครับ คน คนก่อน เป็นไงจะแซ่บปะ
บุ้ยใจซายามดึก
เออนี่แหละโอ้โหกำลังแซ่บจะแซ่บแล้วนะใส่กุ้ง ใส่แมงเบิดฮอด จังคนนะครับเอา
แม่งกินฮอตถุง ครึ่งหนึงกับว่า
เครื่องนึงกับพ่อเอา สิหลายบท
มันหลายกุ้ง
โอเคมา กุ้งแห้งเข้าไปนี่
กุ้งแห้งอันนี้ ครึ่งหนึงกับว่า
เข้าเฮ็ดกินเองเข้ากับสิใส่หลายใส่หน่อยมันก็เรื่องของเขาเนาะเข้ามักมันว่าล่ะแต่ว่าไปซื้อน้ำเขาเป็นขายเพิ่นก็ต้องเอากำไรเนาะใส่หลายบ่ได้มันก็แพงเนาะกุ้งแห้งอะมันก็แพงอันนี้ก็เป็นกุ้งขาวอีกชนิดนึงนะครับผมแต่อันนี้บ่ใส่สี อันนั้นใส่สีแต่อันนั้นใส่สี
ก็เหมือนกันนั่นแหละเนาะ
อันนี้บ่ใส่สี มาเป็นยังไงล่ะพี่น้อง มาหมักม่วงเข้าไปนี่มึงดูฟาดหมักม่วงเสร็จแล้วดันเป็นหมักม่วงอมเปรี้ยว
หกโมงเฮิม
เปรี้ยวกับเปรี้ยวอยู่ ใช่อยู่
ตามรถ
อ่ะคน
แม่นะแต่แซ่บแซ่บ
มึงพี่น้อง มา แซ่บไร ไปเข้าพี่น้องปะแล้วไปกินกัน ให้ทุกคนเดี๋ยวเราลองป้อนต่อจอดูก่อนเดี๋ยวทุกคนเลย
กูไม่กิน
ฮะ
กูเคยกินแล้ว
เฮ้ยมึงดูกูทำดิกุ้งเน้นๆเลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
ดูดิกุ้งล้นๆเลยเนี่ย
กูไม่ค่อยอยากกินหรอก กูมีกะปิปะเนี่ย
ไม่มี ไม่มี อร่อยปะ มาให้เฟรม
โอ้ให้กูกินแค่นี้เหรอ
เอา เดี๋ยว
แซ่บ
มึงเข้าใจไหมกูก็หนักอะ จากแบบ
บอกม่วงฮัก
มาเฟรม
ครับ
ไอ้เกมมันกินป่ะวะ
ทำไมอ่ะ
เองพี่เอากุ้งมาให้เยอะเลยนะ
อร่อย เฮ้ยไอเกมอร่อยว่ะ
อร่อยไหมเกมไม่กินจริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวให้ เราจะเอาอีกสักคำหนึ่งก่อน
ให้ผมก่อนนะผมคำนึงก่อน
บอกว่าวันนี้ใส่กุ้งแบบเยอะมากอะแบบปกติเราไปซื้อจะไม่มีกุ้งใช่ไหม
ดูเครื่องเต็มเลย โห
นี่ยั่วๆเลย
ยั่วๆเลย
คำใหญ่ไปปะอร่อยปะ
โอ้
เออเนี่ยเหลือเยอะเลยทุกคนก็แบบว่าน้ำปลาหวานแล้วก็เหลือเยอะเลย
เดี๋ยวมา
มาแกงแม่บ้านทีนี้ ชาบูยังไม่หมดเลย
หมักม่วงสมป่ะ
บักม่วงสมแห้งสมจนแบบหวานเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวว่า กุ้งตายไป
กุ้งยังไม่ตายเท่าไหร่
จริงเหรอกุ้งเต้นเปล่า
กุ้งเต้น ตักไม่เห็นกุ้งเลยตอนนี้แพ้
อันนี้คือพี่จะให้หนูกินเหรอ
ใช่พี่จะป้อน
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
ไอ้ค่ะคอยเอาจุ่มอันนี้จะกินได้ป่ะ
กินได้ กินมันด้วย กินก่อนดิ
อืม
ไง
ได้กันบ่
เอานะ
เอาเดี๋ยวนอกเรื่องข่อยมันได้กันบ่
แบบอ่ะ กัดนิ้ว
เค็มกุ้ง
กุ้งเค็มไหม
เค็ม
ไอ้กุ้งง่ายเค็มมาก จากที่ยินดูนะกุ้ง
ใส่บักหลาย เราสู้มันก็แสบ
มันมาเค็ม
แต่มันอร่อยอยู่แต่มันเค็มกุ้ง
ถ้ามีช้อนแล้วตักใส่เลยนะ ตักไม่ขึ้นอ่ะเหนียว
ตักไม่ขึ้นนะ
ข้นมากต้องเอาช้อนตัก ช้อน แพทและแพร Channel
ไอ้เอาบักม่วงจากลูกนี้
เฮ้ย
หนูว่าถ้า มันต้องมีกะปิพี่
น้ำปลาหวาน
กะปิน้ำปลาหวาน
แต่ว่าอันนี้ พี่ลืมกะปิแต่ว่า มันก็อร่อยนะแบบนี้ก็อร่อยกินเนี่ย ทำไมน้ำตาแตกทำไมน้ำตาแตก
ปรุงหลายคน
ได้อะ ยังไม่ได้
พวกเราเนี้ยเปิดร้านอาหารถ้าจะรวย แม่งมีทุกอย่างเลย
ทำได้ทุกอย่างนะโคตรเก่งนะ แต่ว่าถ้าเปิดร้านอาหารจะมีใครมากินเราไหมวะ นี่แหละที่สิ่งที่สำคัญเลย เดี๋ยวเราป้อนเมียนะครับผมก็แบบว่า ป้อนอันที่อ่ะ
ขึ้นตาเลย
เค็ม
ทุกคนผู้ชายบอกว่าอร่อยแต่ว่าผู้หญิงบอกว่าเค็มอ่ะแสดงว่าพวกเราลิ้นด้านกันแล้วใช่ป่ะสจเฟรม เราน่าจะลิ้นด้านกันแล้วป่ะ เขาบอกว่าเค็ม
ตั้งแต่ ที่กูเจอกับแฟนกูมา ความเค็มก็ไม่เค็มกับกูอีกต่อไปเลย
เอ้า
เพราะมีแต่ความหวาน
เอ้า ใช่หรอ
กูไปดู TikTok มา
ขออีกคำขออีกคำ
อ่ะได้
ติดใจ
ตายแล้ว
คอลึกปะเนี่ย โหพริก
เอาหยด
3 เม็ด
โอ้หยดเต็มพื้นแล้วเนี่ย โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปทำกินที่บ้านได้นะครับทุกคนแล้วก็ เป็นคลิปที่แบบว่าแซ่บนะครับผมแซ่บน้ำลายแตกน้ำมันเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดบาทก็ถูก บอกเลยว่าอย่าลืมเอาไปเล่นเกมนะเลี้ยงรางนี่
แค่ติดใจ
เจอกันไหมคลิปหน้าอยากให้ยังก็คอมเมนต์มาด้านใต้คลิปนี้เลย หรือให้ระเบิดให้ได้นะครับผมไปแล้วเจอกันไหม พี่ยั่วแกน ให้แพ้ไม่กล้ากินกุ้งเลยมันเค็ม